การปรับกระบวนการคิดในยุคดิจิทัลตอนที่ 4 ครับ การเพิ่มศักยภาพครับ ผมแนะนำครับ เราจะต้องไม่กลัวความท้าทายไม่กลัวความยากลำบาก เราเคยทำงานได้เท่าไหร่ เพิ่มขึ้นไปครับ ลองเพิ่มขึ้นไปเบ่งขึ้นไปให้สูงขึ้นสักหนึ่งขั้น หลังจากนั้นทำขั้นใหม่ที่เราเบ่งขึ้นไปคงที่สักพักหนึ่ง แล้วเบ่งอีกขั้นหนึ่งครับ เช่นขั้นที่ 1 เป็นขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 2 2 2 แล้วก็เบ่งขึ้นไปเป็นขั้นที่ 3 3 3 3 ครับ แล้วก็เบ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ เราจะต้องทดลองทำความยาก เอาชนะอุปสรรค เอาชนะความท้าทายครับ เพิ่มขีดความสามารถเพิ่มศักยภาพลองมาเพิ่มกันดูครับผมมีนิทานอีสปอึ่งอ่างพองตัวครับ แต่เราจะต้องพองตัวอย่าให้ท้องแตกครับ ลองไปค้นดูนะครับวิดีโอแบ่งปันความรู้ผมทำไว้หลายร้อยตอนครับ มาคลิกดูถ้าชอบ